สาวทั่วไปที่มักจะตั้งสเตตัสบ,บนบนเรื่องราวต่างๆตามประสาวัยรุ่นจนมีเพื่อนทักว่าเธอควรจะไปทำอย่างอื่นที่มีสาระมากกว่านี้นะไตรจินปิงไอเดียสร้างเพจพร้อมวาดรูปน่ารักน่ารักประกอบจึงเกิดเป็นเพจบนบนขึ้นมาพูดคุยกับเธอวาสิกาอุดมธนสกุล เจ้าของเพจที่เรียกว่าดังมากนะฮะแล้วก็เป็นแฟนเพจที่มีสมาชิกอยู่ประมาณ6 0แสนตอนนี้จะเก0อบแสนแล้วฮะน้องไตรหรือว่าน้องวาสิกาอุดมธนสกุลนะฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีน้องไตรูกสวัสดีค่ะน้องไตรที่ทำเองหรือว่าดเใช่คเองมีทีไหมไม่มีวาคนเดียวว่ากับมือเลยวาวาคนเดียวแล้วก็บ่นเองด้วยบ่นเองทำไมเกิดอะไรขึ้นทามถึงไปบ่นอะไรเรื่องความรักเวิ่นตลอดเลยบอกมาเดี๋ยวนี้คือ ก็บนทั่วไปค่ะคือตอนแรกชอบอัปเตตัสอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีเพื่อนบอกว่าเอ๊ยมันบอกว่ามันเยอะไปแล้วในเซนต์บูคะให้ไปทำอะไรที่มันมีสาระค่ะเราก็เลยเริ่มว่าลูกป้าพประกอบแล้วก็เปิดเพ่ะอ๋อแต่ก็ยังมีคําอะไรต่างๆของเราอยู่ใช่แต่ีอว่าให้มันดูมีสีสันอะไรึ้นเดี๋ยวถามนิดนึงน้องไตกตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูกเรียนอยู่ปีสามปีสาม่ะที่ลังสิตมหาวิทยาลังสิตค่ะค่ะ แลวจุดเริ่มต้นของเพจนี้อย่างที่บอกนะมันมาจากตัวหนังสือที่เราอยากจะเวิ้นก่อนใช่พอได้ยินเพื่อนเป็นไรอ่ะเป็นไรมากเปล่าอ่ะทำไมถ้าถ้าพี่โดนอย่างนี้นะพี่เสียเซลล์พี่ปิดเพจเลยนะพี่บอกหรือไม่พี่ก็อันเฟรนด์ไเลยนะแ้วทำไมเราถึงคิดว่าเอ้ะมันต่อยอดหรือมันแตกหน่อกไปเป็นเรื่องของเพจบ่นได้ฮะก็พอดีเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วค่ะแล้วเราเรียนทางด้านนิเทศศิลป์ ค่ะก็เลยเออภาพประกอบก็โอเคค่ะแล้วเพื่อนก็เพื่อนพูดกันเล่นเล่นสนุกสนุกค่ะค่ะก็เลยแบบทาเลยใช่แค่ะไอ้คนที่นึกว่าเราอ่ะว่าเราบอกว่าเพื่อไปทำอย่างอื่นแล้วตอนนี้มันมาตามเราอยู่ปั้ยังตามมาอยู่มัเขาเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนคือให้คนมากดไลค์เพจเราอะคือดูคลาลูค้าให้ด้วยอย่างนี้เลยนะคะแล้วจากตอนแรกเราบ่นเป็นตัวหนังสือซึ่งมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องของเราคนเดียวพอมาเป็นการ์ตูเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของคนที่แบบตามเราอยู่ในบ้า ก็คือเขาบอกว่าจะมีแฟนเพจค่ะแฟนเพจทีเอ็มมาบอกว่าได้กําลังใจจากภาพมากเลยคือตอนนี้เขาเป็นเหมือนความรู้สึกเดียวกับเราก็คืออย่างที่เราบ่นไปคือตอนนี้เขารู้สึกแย่มากขอบคุณมากเลยที่ทําให้เขามีกําลังใจมากขึ้นก็จะมีเข้ามาเยอะมันกลายว่าเป็นเหมือนเรื่องของเขาด้วยมันตรงใจอะไรอย่างนี้จุดเริ่มต้นมาจากการที่เป็นคนขี้บ่นหรือเปล่าคะ ก็น e, ิดนึงค่ะนิดหนึนงี่กว er ่น kind of like ิดหนึ่งก็ดูหน้าตามีความสุขดูน้องไม่เม้งไม่บ่นเป็นคนชอบบ่นเรื่องในติดค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเก็บอะไรมาคิดอะค่ะพอเก็บมาคิดก็จะเริ่มบ่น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 ไปเรื่อยที่อยใจอะไรเขาบ่นแต่อย่าพี่นะอย่คิดคิดมากเลยเหมือนจันเป็นคนคิดลบโอ้คิดลบปุ๊บเลียเนี้โลกก็จะไม่มีความสุขเพราะทุกวันนี้ก็มองเห็นโลกไม่ชัดอยู่แล้ว ตานิดเดียวเองมีมีมมขนตาแบอไี้เอาเป็นการสานิ้นนึงนะคะแต่ว่าที่น้องเขียนอย่างนึงนะคือมันไม่ใช่การบ่นธรรมดามันเหมือนบ่นแล้วหาทางออกให้กับคนที่เจอปัญหาอยู่ด้วยใช่ไหมคะจะคิดเหมือนตัวเราว่า,าเออตอนนี้เราแย่มากเลยเราจะไปเราจะไปจากตรงน,นี้ยังไงคะ่ะเราก็เลยเขียนลงไปแล้ว คนที่เขารู้สึกแย่เหมือนเราเขาจะได้ไปด้วยกันะเดี๋ยงยกตัวอย่างที่สมมติว่าอยากจะบ่นอะไรสักเรื่องนึงนะครับเมื่อเช้านี้ขับรถมาแล้วก็มาเจอพี่แจมเจอพี่ลูกน้ำาเงี้ยบ่นที่เราบ่นที่เราบ่นทีอย่างไม่ต้องมีรูปอะเราบ่นเป็นเท็น์เป็นข้อความค่ะก็แบบว่าสมมติรถติดเงี้ยค่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องเครียดกับรถติดเปิดเพลงดังๆฟังแล้วขับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะให้แบบมองโลกสวยเข้าไว้มองโลกสวยพอดีนะ ขับระวังเลยไปเจอสายแปะคนน่ะอันนี้โลกไม่สวยแน่นอนอันละแชร์รูปเขาไม่สายแปะให้ที่ไหนเราแชร์อะไรสักแก่ไหนที่ไปแชร์ฮะไม่แชร์ต่อให้นะคะเออนะเออแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้แอบดูเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักแสดงว่านางต้องมีความรักแน่เลยส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะที่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้เป็นรักจริงจังแต่ก็ต้องมีแอบไปชอบืหรืออะไรอย่างงี้มีไหมฮะมีบ้างได้อยู่มอรังสิตเปล่า อาแต่ส่วนใหญ่ก็ไปทุกไปทุกเรื่องอะเรื่องความรักเรื่องเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถามจริงนะคือเรารู้ว่าว่าเป็นคนวาดรูปเก่งแต่ถ้าไอเรื่องบ่นเนี่ยบางทีเราก็จะไม่มีนะวันหนึ่งมันตัน่ะก็คิดไวอย่างไงบางถ้าสมมติเกิดไม่มีเรื่องบ่นแล้วทําไงืมตันก็มีคือเราก็ต้องออกไปข้างนอกค่ะไปไปนั่ง ไปนั treats, ่งเรือน like like ั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองไปเรื่อยๆแล้วาคุณตันไงเองไปคุณตันี่ไปหาคุณตันนอย่างเงี้ยออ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  ป๋เช่ไหมป๋เช่มาออกไปเจอข้างนอกใช่ค่ะแล้วแปลว่าเราต้องเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเรียกว่าเก็บทุกเม็ดเหมือนกันใช่ค่ะปกติชีวิตเดินออกไปมีไดรี่จดไหมจดจดดมีค่ะจะมีสมุดค่ะไม่ถ้าจดไม่มีสมุดก็จดในโทรศัพท์อานิมไว้ค่ะจะมีเยอะเลยท้องนายจำได้ไหมว่าเราบทเรื่องอะไรไปแล้วได้รับความนิยมมากที่สุดเลยป๊อปั๊บที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสังคมใช่ไยิ่งรู้มากยิ่งคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะดีที่สุดเลยคนจะชอบมาก ยิ่งรูมากยิ่งคิดมากเออขมนะบ่นเรื่องเรื่องทั่วไปไหมที่เขาบ่นบ่นกันคนเบื่อเรื่องหวยไม่ถูกหรือเวลาแบบวันที่หนึ่งทีสามสิบหกทีก็ว่ะหวยแจกหวยแจกตลอดเนี่ยว่าไม่ถูกหวยหวยแจกเนี่ยมีมีมีบ้างค่ะมีแบบว่าตอนเช้ายิงราพอหวยออกเฮงเงี้ยค่ะตอนนี้เนี่ยอีกนิดเดียวก็เกือบล้านแล้วพี่วัดจะออกรายการเราอีกนานไหมคะ คิดเอาไว้ยังไงบ้างว่าจะต่อยอดกับสิ่งที่เราทําเนี่ยแล้วมันให้ได้ประโยชน์กับสังคมอตอนนี้ยังเรียนอยู่ก็เลยยังไม่ได้ค่อยคิดแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้กําลังใจคนอื่นไปเรื่อยๆค่ะค่ะเป็นแบบนี้ปีดแบบที่เรารู้สึกประทับใจที่สุดที่เขาบอกว่าเขาอ่านของเราแล้วแบบมันทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขามีอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความรักค่ะจะมีคาอกหักเข้ามาก็แบบว่าเอ๊ะคนเนี้ยไม่ใช่ของเราแล้วค่ะเราก็ถ้าเกิดว่าเราไป ใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งเราก็จะเจอคนที่ดีกว่านี้อ,อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีกลับมาเออโอเคมากเลยเขาดีมากเลยเม,มีไม่เข้าใจมหมเคยนะเวลาเรา,เราตอบปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรแบบเนี้ยจะมีแบบพตอตอบไปเสร็จแล้วทำไมไม่เข้าใจแล้วว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะมีม,ม,มีมีตอบกลับมาไหม ทำไมเธอไม่เข้าใจเหรออะไรอ้แอนตี้อะไรอย่างนี้มั้ยไม่มีนะคะไม่ไม่มีคนแอมตี้เข้ามาค่ะโลกสวยนะลูกดีจังเลยโอ้ชอบเ็กแต่พวกเรามันผ่านโลกมาเยอะมองอะไรเป็นลบไปหมดลบๆหลายเยอะงานเป็นคนเยอะเยอะตลอดเลยเราต้องเข้าไปตามเพจน้องเขาเซเราจะได้แบบสงสัยโลกสวยเพจหน่อยสำหรับที่เป็นความตั้งใจของเราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอยากจะให้อะไรกับเขาหรือว่ามาตามเพจเราได้ที่ไหนยังไงบ้างค่ะถ้าเกิดว่า เออกำลังเสียใจหรือว่ากำลังใจติดลบก็ให้เข้ามาดูได้ค่ะที่เพจชื่อ เว็บ www.facebook.com/ บลบนมอนจาค่ะบนบนมอนจาค่ะบนบนมอนจาเออเออเลิศเลิศบลบนเซมเนบเออเรื่องความสวยความงามนี่ถามพี่นะแล้วก็อย่าลืมแท็กเปที่คุณตันด้วยนะเล่นไม่ต,ไตันอ um ้าววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องไตรนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะค่ะ